กระทรวงการคลังเตรียมเสนอแผนกระตุ้นการท่องเที่ยวช่วงปลายปี เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ ช่วยประชาชนลดหย่อนภาษี ปรับปรุงโรงแรมที่พัก และเร่งเบิกจ่ายภาครัฐ ติดตามได้จากช่วงเคาะข่าวเล่าประเด็นค่ะ
เคาะข่าวเล่าประเด็น
หลังจากที่ได้มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจไปเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมา กระทรวงการคลังเตรียมเสนอแพ็กเกจมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวช่วงปลายปี เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ โดยนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาส รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ได้เตรียมมาตรการลดหย่อนภาษีให้ประชาชนทั่วไป จะได้ลดหย่อนภาษีสูงสุด 20,000 บาท ท่องเที่ยวเมืองหลักลดหย่อนภาษีได้ 1 เท่าหากไปท่องเที่ยวเมืองรอง จะสามารถหักลดหย่อนภาษีได้ 1.5 เท่า เพื่อกระตุ้นให้เม็ดเงินกระจายไปยังเมืองรอง คาดว่าจะเริ่มใช้วันที่ 29 ตุลาคม ถึง 15 ธันวาคมนี้ ในส่วนของนิติบุคคลกำลังพิจารณาให้บริษัทต่างๆ ที่พาพนักงานไปสัมมนาหรืออบรมตามจังหวัดต่างๆในประเทศ สามารถลดหย่อนภาษีได้ ในส่วนภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เตรียมเร่งรัดการเบิกจ่ายในลักษณะฟรอนต์โหลดจากปกติจะใช้จ่ายในไตรมาสที่ 3 หรือไตรมาสที่ 4 ของปีงบประมาณ ให้มาเบิกจ่ายงบประมาณตามกรอบเดิม ต้องเบิกจ่ายให้ได้ภายในมกราคม 2569 นอกจากนี้ยังมีมาตรการให้โรงแรมหรือที่พักในเมืองรองที่ต้องการปรับปรุงโรงแรมให้น่าอยู่ และดึงดูดนักท่องเที่ยว สามารถนำค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงสถานที่มาลดหย่อนภาษีได้ถึง 2 เท่า เพื่อนำมาลงทุนพัฒนาโรงแรม ให้แต่ละโรงแรมมีขีดความสามารถในการแข่งขัน และมีโรงแรมที่ใหม่ขึ้น คำนึงถึงความยั่งยืนในระยะยาว
อันนี้ก็คือเป็นการใช้งบประมาณเดิมในการฟื้นเศรษฐกิจนะครับท่านนายกให้กรอบในการทำงานไปแล้วนะครับว่าทุกคนจะต้องมี Quick Big Win เรามีเวลาจำกัดเราจะมีแผนออกมาทุกเดือนก็จะให้กระทรวงเศรษฐกิจทั้งหลายเนี่ยมีนโยบาย Quick Big Win ทำสั้น Big ให้ใหญ่พอแล้วก็ Win ประชาชนได้ประโยชน์ทั่วถึงกระจายตัวทำสั้นกระตุ้นสั้นได้ผลยาวคือคิดถึงระยะยาวด้วยแล้วก็ให้กระจายตัวให้ทั่วถึง
ด้านนายสิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ในส่วนของเงินสนับสนุนที่จะนำมาใช้ในมาตรการ คาดว่าจะใช้ประมาณ 100,000 ล้านบาท และจากมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวทั้งหมด รวมกับคนละครึ่ง plus จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจให้ขยายตัวได้เพิ่มเติมอีกร้อยละ 0.4
มีประเมินไว้เบื้องต้นเหมือนกันนะครับ ทั้งนโยบายทั้งหมดในช่วงระยะนี้นะครับ จะกระตุ้น GDP ได้ประมาณสัก 0.4% ของ GDP ครับ ก็เตรียมไว้ประมาณแสนล้านนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นการประเมินความเสี่ยงของธนาคารพาณิชย์นะครับ ไม่ได้ใช้งบประมาณ
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจในการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจในช่วงปลายปี อย่างไรก็ตามต้องเผชิญกับความท้าทายในการจูงใจให้ประชาชนที่มีกำลังซื้อออกมาใช้จ่ายจริง ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจโลกที่ยังคงผันผวน และความไม่แน่นอนด้านกำลังซื้อของครัวเรือน ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องติดตามและประเมินผลกระทบอย่างใกล้ชิดต่อไป ปฏิพล สัทธพรหมมา รายงาน